หาชมยากพระบรมฉายาลักษณ์พระโอรสในรัชกาลที่สิบ ท่านอ้วน ท่านอ้น ท่านอ๋อง ท่านอิน ภาพหาชมยากท่านอ้นเมื่อครั้งเป็นเด็ก หาชมยากพระบรมฉายาลักษณ์พระโอรสในรัชกาลที่สิบ ท่านอ้วน ท่านอ้น ท่านอ๋อง ท่านอิน เปิดประวัติท่านชายวัชรเรศร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น พระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปัจจุบันทรงพำนักอยู่ณประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องในโอกาสสำคัญหลังจากที่ท่านอ้น วัชรเรศรวิวัชรวงศ์เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ทีมงานจึงถือโอกาสชวนทุกท่านมาอ่านประวัติของท่านชาย วัชรเรศร พระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่สิบ ฉะนั้นใครพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกันได้เลย ประวัติท่านอ้น วัชรเรศรวิวัชรวงศ์ ท่านชาย วัชรเรศรวิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจารินี วิวัชรวงศ์ ทรงเป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อแรกประสูติท่านอ้น มีพระยศที่หม่อมเจ้าพระนามว่า หม่อมเจ้า วัชรเรศร มหิดล มีพระโสธร เชษฐา และกนิษฐารวมสี่องค์ได้แก่ จุฑาวัชระวิวัชรวงศ์ จักรีวัชระวิวัชรวงศ์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ท่านชายวัชรเรศร ทรงศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลจุฬารัตน์ จากนั้นทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนจิตรลดา จนกระทั่งช่วงเวลาที่บินไปพำนักที่สหรัฐอเมริกา ทรงศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในระดับปริญญาตรี ท่านอ้นทรงสำเร็จการศึกษาในสาขานิติศาสตร์ จากประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในสาขานิติศาสตร์ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันท่านชายวัชรเรศรทรงงานเป็นที่ปรึกษากฎหมาย บริษัท แมนีแอนด์กอร์ดอน โดยทรงพำนักอยู่กับพระมารดา พระเชษฐา และพระอนุชา ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา